สุดยอด มีดคมขนาด
ว้าว นี่หน่อนี่จ้ะ
เนาะ โอ้โห คมขนาด เป็นสองชิ้นเลยว้าย
มีดคมดี เอ๊ะ ออกข้างทางเลยนะ บ่าวเคนเนาะ โอ้ย กำลังจะสุกตอนนี้ ออกข้างทางเลยพอดี
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันมาลุยป่าหน่อไม้
หลังจากที่ไปส่งมะม่วงกลับมาก็เกือบเที่ยงจ้ะ แต่ว่าเที่ยงแล้วเรากินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันออกมาหาอยู่หากินคือเก่าจ้า
หน่อไม้นี่
หักยาวๆ มาขึ้นลงอีก ลงอีก จ้า มาที่ตรงที่เราเคยทำผ้าหายให้เลยเนาะ
แม่น
พี่น้องถามกันเข้ามาบ่หาบ่เจอเลยเด้อจ้ะ
บ่เจออยู่ครับ มายามไหนก็หาตลอด อ่ะ เดี๋ยวสิเรียนทางนี้ปึ๊บ
นี่แหนง รอบก่อนมันสั้นๆ บ่ได้มานานเลย
ยาวเบิดทั้งโนด
พี่น้องยังสั่งกันเข้ามาได้เด้อจ้ะ หมากม่วงน้อยค่ะ แต่สาวติ๊กอาจจะตอบช้า เพราะแบบนี้แหละจ้ะ บ่าวเคนสาวติ๊กก็ออกมาข้างนอกเนาะ ให้น้องอันดารับผ้าก็อาจสิบ่ได้เต็มที่จ้ะ
ช้าแน่
ช้าแน่ ถ้าผู้ใดรอได้ก็ทักเข้ามาเรื่อยๆเด้อจ้ะ
ครับ
เมื่อเช้าสาวติ๊กก็เข้าไปทักหลายคนอยู่ แต่พี่น้องอาจจะพูดบ่คิดแหนงพู้น อาจจะยังบ่ตื่นบ่รู้แนวใด สาวติ๊กเข้าไปทักแต่ตี 5 พู้น เมื่อเช้านี่สาวติ๊กก็ บัดนี้สาวติ๊กได้ความรู้ใหม่จ้ะ เก็บตอนเช้าวันต่อวัน ได้เท่าใดก็ส่งตามนั้นเลย
ส่งซะก่อน
เพราะว่าได้ห้าเจ้า 10 เจ้าก็ส่งซะก่อน ถ้าสาวติ๊กรับหลาย สาวติ๊กสิหาบ่ทัน
มันสดนำ
แม่น หาไว้คือจั่งตอนแลงมื้อนี้ส่งมื้ออื่น เพราะย่านมันบ่สด บ่าวเคนไปทางใดก่อน
ไปทาง
ไปทางที่ก่อนเนาะ
นี่ก่อน
เมื่อกี้พากันไปสำรวจทางพุ้นจ้ะ สาวติ๊กเห็นอยู่แหนงนึงอยู่ค่ะ ถอดหมวกปักไว้แหละ มาทางที่บัดนี้ ตรงที่ไปเห็นไว้ เดี๋ยวให้บ่าวเคนไปหักนำหลัง มาให้พี่ดู เขายังบ่ได้มา เอาบ่าวเคนมุดเข้าไปก่อน ค้นหา
เยอะๆ อันนี้
ต้นส้มเขียงเขาเอิ้น มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ ไปได้แน่นี่ ไปได้แน่ทางนี้
นี่จะเอาแหนงที่นี่แหละ
โอ้ย แหนงที่บ่าวเคนแต่งไว้แต่รอบก่อน บ่ได้พาพี่น้องมานานเลย
แหนงที่เขาเคยแต่งไว้
เห็นแต่หมวก โอ้ อันนี้ดิ หักยาวๆเลยจ้า แล้วค่อยมาหักเอาทีหลังนั้นแหละ หนังสับลาบเลย แต่งไว้เลยบ่าวเคนเอ้ย
จ้ะ เดี๋ยวหักก่อน
เอาผ้าฟันไว้เลย รอบก่อนเขาได้หน่อเหี่ยวหน่อสูงๆ มุมนี่ โอ้ย นี่ไง แหนงบ่าวเคน โอ้โอ้ สาวติ๊กหักเองก็ได้จ้ะ นี่ดิ เบิ่งเขียวๆ คือจังอันนั้นเลย
สังเกตดีๆ ก็เห็นนะ
แม่น โอ้โอ้ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย คือสิเป็นลมนี่ย่างเผื่อสิฮอดป่าไผ่ ระหว่างย่างผ่าทุ่งนามาค่ะ
ฮ้อนแบบป้าโต้เลย จ่มแกะฮ้อนก็ฮ้อนโพด
จักหวะ ยามหนาวก็จ่มว่าหนาว ยามฮ้อนก็จ่มว่าฮ้อน มนุษย์ขี้เหม็นจริงๆ อันเด้อ อีกแหนงหนึ่งคดกุ้งอยู่หั่น บ่าวเคนเห็นยัง นั่นแหละ แต่งฟันออก นี่นี่ บ่าวเคนแหนงนี่ก็ได้นี่ นี่นะ
จ้ะ นี่ดิ ยังหลายอยู่เด้
สาวติ๊กสิไปมุดถ่ายมุมพวกเขาเห็นแต่หัวบ่าวเคน บ่เห็นแหนงหน่อไม้ ไปพี่น้องมุดไปฝั่งพุ้นเฮาบัดนี้
หามุมด้วย
สาวติ๊กมุดมาอีกฟากนี่ มาสาวติ๊ก บ่าวเคนแต่ง สาวติ๊กสิพาหัก
แต่งก็จะได้กินเรื่อย
ๆ แม่น แฮ่งแต่งมันแฮ่งแตก ถ้าเฮาบ่แต่งมันบ่แตก นี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะ มันขึ้นสูงเลยนี่ ชึบ นี่ อีหยังก็ตามที่เป็นหน้าแล้งมันสิแซ่บแซ่บพี่น้อง หน้าฝนค่ะมันก็แซ่บอยู่แล้ว มันมีหลาย นี่จ้ะ หั่น เห็นดี เป็นกำไปเด้อนี่ก็ได้ ดู หมดแล้วบ่ มา โตลงมาทางนี้แหละ อ้อมไปเบิ่งทางพี้บัดนี้ พากันมุดมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วจ้ะ น้องจ๋า เจอหน่อ นี่ดิ สอง สาม แต่ว่าสาวติ๊กเห็นดอกไม้ ดอกไม้ที่สาวติ๊กคุ้นเคยสมัยก่อน โอ้ ดอกหยัง
ดอกกระดังงา นั่นดิ
บ้านพี่น้องเอิ้นคือกันอยู่บ่ นี่
ยิ่งตอนเย็นๆ สาวติ๊ก ดอกเหลืองแบบนี้ค่ะ
หอมมาก
หอม
โอ้ บ่าวเคน
สมัยก่อนบ้านบ่าวเคนก็มีอยู่ข้างบ่อน้ำโยก
บ่
แม่น
ฮะ ต้นเพิ่นเง้าใหญ่ๆ แม่นหมดเลยจ้ะ มันเกิดเป็นแบบ เป็นต้น เป็นเครือ เป็นเถา
ต้นใหญ่ขนาดเลยแสดงว่า
นี่นี่ ดูใกล้ๆ เก็บไปใส่หน้ารถ
ระวังหนามเด้อ
เก็บไปใส่หน้ารถไว้ กลิ่นจะหอม
เพิ่นพยายามบอกอันนั้น
นี่ได้ดอกนึงก็เอา
นี่หมากเพิ่น
แม่น นี่หมากเพิ่น ผลเพิ่น ดอกเพิ่น ฮะ ดอกที่
นี่ดอกเดียว
ที่เก็บได้ นี่จ้ะ
โอ้ย
ต้องให้เหี่ยวๆ จักหน่อย
หอม ตอนเย็น
นี่เนี่ย เอาดอกนี้นำเนี่ย เขียวๆ นี่ กำลังสีเหลืองนี่
ตอนเย็นนี่อากาศเริ่มโอยๆ เย็นๆ นะ โอ้ย หอม
บ่
แม่น
นี่จ้ะ อุ้ย
เพราะสมัยก่อนบ้านบ่าวเคน
หอมหนาเลย
มีที่โยกน้ำหั่นนะ เวลาอาบน้ำเราต้องไปโยกตอนเย็นๆ หั่นนะ
บาดาลค่ะ
แม่น อยู่หลังบ้าน
มันจะมีต้นนี้
มันจะมีต้นนี้ แล้วตอน
ถ้าอยากได้ดอกมันหลายๆ เราต้องออกไปข้างนอกพุ้น
ตอนเย็นกลิ่นมันก็จะหอมฟุ้งขึ้นมา
ไปหาเก็บ
ปลูกหน้าบ้านไอ้ตุ้มไว้เนาะ
แม่น หอม โอ้โอ้ โอ้ หนาม หนามเกี่ยวขา มาหาหน่อไม้เฮาต่อ พี่น้อง เบิ่งนี่ หักแป๊บเดียวแหนง พอแกงเลย ชึบ
โอ้ย แม่นหยังดอก
จักโอะ จักอะ จักเอะ จักเอะ
อึอะ อึอะอยู่ เฮ้ย
ไผ่บ้านมันก็จะมีหนามแบบนี้แหละ
หนามแหลมคม
เอ๊ะ สาวติ๊กปักหัวเข่าเลย ถืกหัวเข่าเลยนี่ นี่ นี่ กิ่งนี่ นี่ หนามคมๆ นี่ จะเดิดไปบ่ล่ะ
เอา เอา
เอา เอา เอา ใครบอกให้อยาก บ่ได้กินหลายมื้อเลย โอ้ หน่อหลายได้ต้นนี้ สับลาบเลย
น่ะ
ขอรูดสวยๆ จักลูกอึ๊บ
เดี๋ยวๆ เปิดให้กัน
นี่ มันกำลังออกแบบนี้ เขียวๆ นะ ต่อตาเต่า ตะโป มีอีกหน่อหนึ่งค่ะ บ่รู้หน่อใหญ่ส่ำใด สี่หน่อผู้คน
นี่ ฝั่งพุ้นมีไหมสาวติ๊ก
ไม่รู้ ไม่มี จากตรงนั้นแหละ ใหญ่ส่ำใดละ นั่นแหละ โอ้ย มันยังน้อยอยู่
ยังน้อย ปล่อยเพิ่น
ปล่อยเพิ่น ปล่อยเพิ่น ส่ำนี้กะ รวมแหนงก็พอแกงเลยอะ ตัดเลยจ้า ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับเพิ่นนะ สมัยเพิ่น ใครเคยทันในเพลงนี้ เล่นขนาด
เคยทันอะ ทันแต่ สุดยอด มีดคมขนาด
เล่มละ 40 บาท มีดหมากอีหยังนะ เพิ่นเอิ้นเหล็ก
นี่เป็นทำมาจากเหล็กจานบินได้นี่ จากนอกโลกได้นี่
โอ้ ไปเลย
เหล็กน้ำพี้
ใบเลื่อยรถไถ
แม่นปะ
ว้าว นี่หน่อนี่จ้ะ
เนาะ โอ้โห คมขนาดเป็นสองชิ้นเลยว่า
เออ โอ้ย ซื้อมาหน่อย เล่มละ 40 บาทมื้อน่ะ
คมโพด คมโพด
มีอีกเนี่ย
บ่มีครับพี่
มาเอาหน่อพี่บัดนี้
เนาะ
โอ้ นั่นผัวแม่ค้าเนาะ เพิ่นว่าเดี๋ยวเจ้าสิอยาก
โอ้ย
เจ้าสิอยากซื้ออีกเทื่อหน้า ข้อยบ่รับประกันว่ามันสิมีอีกเนี่ย เอามาพี้
โอ้ พระเจ้าจอร์จ
เอามาเบิ่ง เอามาเบิ่ง
ซาร่า
นี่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 
มีดมันยอดมากเลย
เล่มละ 40 บาท สาวติ๊กซื้อมื้อน่ะ
ฟังจากเสียง พู้นน่ะ โอ้ย มีดของเราทำมาจากเหล็กจานบิน
<laughs>
ที่ตกลงมาจากฟากฟ้า
เออ
อุกกาบาต
UFO <laughs> พี่น้องเห็นว่าบ่าวเคนบ่เต็มบาท
ของเพิ่น
แต่ก็บ่เต็ม โอ้ย หนามเกี่ยวแขนสาวติ๊ก เอาลงมา ไป เข้าไปข้างในพุ้นบัดนี้ ไปพี่น้อง ปุ๊บ มุดเข้าไปซอกนี่บัดนี้
โอ้ย
เป็นหยัง
เนาะ มีตากล้องด้วยเลย
ถืกฟาดนี่ให้เลยได้นี่ ข้างบนพุ้น เดี๋ยว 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 เอาข้างล่างก่อน มุดเอาแหนงข้างล่างก่อนนะ มีแหนงใหญ่พร้อม เป็นเอิ้นว่าแหนงแหละ มันบ่แม่นหน่อ
แตกออกจากกอเก่าเนาะ
แม่น
นะ หนวดหน่อไม้
แหละหน่อไม้นานี่ มันสิประมาณนี้แหละ พุ้นมันยื่นออกไปพุ้น
ยื่นออกไปไกลแท้ว่า
ไปส่ำใดเราก็ตามไปเอาเหนียวมันก็มา
ไปเกาะหน่วยตาน้อยๆ นี่นะ อึ๊บ
ในแหนงนึง แหนงห้ามบ่ได้
อ๋อ มันมีอะเต้นี่
จ้า ปาดเอาตัวฮะ จ้า บ่าวเคนขึ้นนี่บัดนี้ นี่ มันออกในอันนั้น ก่อนหน้า ตัวนี้ค่ะ มันสิเป็นหน่อเก่านะ บ่าวเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
ถูกตัดไปแล้ว ต้องให้เป็นหน่อเหี่ยว มีอีกไหมจ๊ะ ไม่มี ปีน
ปีน ปีน
ที่เก่าเวลาเดิม มาตอนไหนก็ได้ปีน
ข้างใดมั่งนี่
โอ้ แหนงนี่เฮาคือบ่เห็น บ่าวเคน เฮาคือปล่อยให้ยาว นี่นะ <laughs> นี่ไง หักเอาหนวดเพิ่นเนี่ยเด้อ เพิ่นแตกตามลำค่ะ เอาไปปอกตื่มกัน
ขึ้นไปเด้อ
เลย
นี่
เต็มเลยไหมเนี่ย ขึ้นไปเลย ศีรษะหาแหนงอยู่ได้เนาะ
ดีใจเลยเป็นเนาะ กว่าแล้วศีรษะหาแหนง
ค่ะ ข้างหลังค่ะกะ
โอ้โห มายามใดบ่เคยผิดหวัง
กอเดียวนี้
กอเดียวนี้
รอบก่อนก็ตั้งหัวใดหน่อ กอเดียวนี้ กอที่ทำผ้าหายหาไปมาแล้วเด้อจ้ะ บ่ออกรอบนี้ รอบก่อนเขาได้สองหน่อได้เนาะ
แม่น
โอ้ ข้างหลังพุ้น
แน่นๆ หมดเลย
อยากยาวเบิดเลยเนาะ
ยาวหมดเลย
ไป แบบนี้ มุดออกทางนี้จ้ะ เผื่อรอบก่อนก็ได้หน่อหนึ่งทางนี้ ช่องนี้ นี่ช่องนี้ เราจะลองมุดไปเบิ่งเผื่อมีหน่ออีกจ้ะ เจอหนึ่งหน่อ
เขาฝาดประจำในแถวนี้นะ
แม่น มีดคมดี เจอขนาดซื้อไว้อีกก่อน
ยอด สุดยอด
เพิ่นว่ามันบ่เป็นสนิมเด้
แม่น
แต่มันอาจจะมีแบบนานไปมันจะเป็นสีดำๆ ขนาดเลยมือนี่ ใช้มีดนี่ ฟังเสียง ฟังเสียง
ว้าว
อ่ะ มาเบิ่งดูผลงานเฮากอนี่
โอ้ย หายครับ อ้าว
กอข้างหลังก็เคยได้ แต่ว่าจิ้มเบิ่งแล้วบ่มี
ได้ทั้งหน่อทั้งแหนงก่อนนี่ หน่อด้วยนี่ โอ้ หมดพุ่น โอ้ย อันนี้เป็นแหนง แหนงก็ได้หอบบักใหญ่หนึ่ง
โอ้ ได้ทั้งหน่อทั้งแหนง ไป พาพี่น้องเมือจะหาเลาะทางเมืออีกเผื่อได้อีกเนาะ
แม่น
ก่อนเมือพากันมาแวะเก็บบักนาวจ้ะ มันยังน้อยเด้อจ้ะ หั่นเด้
ยังน้อย
เจ้าเห็นบ่ มันเหมือนน้อยๆ นี่อยู่ในกิ่งเพิ่นหั่นเนาะ หั่นเด้
แม่น น้อยแฮง มันเป็นตุ่มๆ เลย
มันแล้งนำเลยจ้ะ
ยังได้อยู่นี่
เด้ บวกกับเฮาอยู่ไกลนำเจ้าของหลาย เจ้าของหลายนะที่นี่คือแบบไผผ่านก็มาเก็บกินหั่นนะ ต้นนี้ค่ะเป็นต้นของป้าตุ๋มด้วยจ้ะ อยู่ที่ป้าตุ๋ม ต้นบักนาวต้นนี้ นี่ดิ นี่ ตอนนี้บักนาวแพงมากนี่เด้ สามสี่ต้น บักมี่หรือขนุน อันนี้ก็ได้ โอ้ รอ มันยังบ่แก่จ้ะ แม่นเบิดเลย พอดีป้าตุ๋มมาสงกรานต์ได้กิน ที่ป้าตุ๋มมัน ที่สาวต๊อก ที่สาวติ๊กกะทัดไป มาหาอยู่แถวละแวกนาเจ้าของนี่แหละจ้ะ หน่อไม้ก็ได้ โอ้ แวะเอา ของอยากของกินมีหยังก็แวะเอาเมือ นี่หมากมี่นี่ บ่าวเคนตัดเลย หน่วยนี่เด้ บ่าวเคนบ่สุกบ่นี่
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้แล้ว มื้อใหม่จั่งมาเอาเนาะ ไป เลาะเมือ ทางเมือมีหยังให้เฮาเก็บเฮาหาอีกจ้ะ ดี กระเจียวขาวพอดี ได้ใส่แกงหน่อไม้
ออกในทางเลย
ออกในทางเลย เห็นดิทาง ดี ไป เลาะอีก เผื่อเจออีกจ้า เจออีกสองดอก งามขนาดเลย
สองดอก
เดี๋ยวเซลฟี่นี่ งามขนาดเลยพุ้นนะ แหม ออกข้างทางเลยนะ บ่าวเคนเนาะ โอ้ย กำลังจะสุกตอนนี้ ออกข้างทางเลยพอดี ไป เลาะเข้าไปในป่าอีกสักหน่อยจ้ะ เป็นตะหลายดอนนี่ อีกดอก ข้างทาง เฮ้ย นั่นบ่าวเคน พี่ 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 โอ้ย ลม
ลมฮ้อน ได้เป็นกำแล้ว
ดีแหละ แกงใส่หน่อไม้ พี่น้องว่าแซ่บ มันเข้ากัน เคนเจออีกแล้ว
ขาวล้วนๆ เลย
แม่น ใบไม้ก็หนาหนา ต้องสังเกตอันนี้เพิ่นนำ ใบเก่าเพิ่นเนาะ
ใบเก่า
หาเจอมาถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ ย่างบ่ได้ เสียงคุกคักคุกคักเลย เหยียบใบไม้ หน้าแล้ง เคนเจอดอกกระเจียวแดงบัดนี้
ขาปักไงกระเจียวแดง ติดกันเลย
อันเดบ่าวเคนบ่มีหยังบ่ เห็นแต่ใบมัน บ่มีเนาะ ส่องเบิ่งดู
บ่มีต้น
บ่มี ต้นมันก็อยู่ในในพี้แหละ โอ้ย มีเด็กๆ ดอกนี่
ต้นบ่มี
บ่มีเนาะ
ตรงนี้
ไปเบิ่งตรงหั้นดู นี่นะ ตำนาให้ โอ้ย มีดอกกระเจียวขาว แต่มันแก่แล้วบ่าวเคนเอ้ย มีบ่ โอ้ มี ไป โอ้ย บ่ไหว บ่าวเคนฮ้อน ไป พอเลยจ้ะ ได้ไปแกงเหมือนกันนี่เนี่ย ทางหาย่างเบิ่งสักหน่อย ปุ๊บ รถเฮาจอดอยู่พุ้นจ้ะ จะพากันเมือละบัดนี้ ไม่ไหวแล้ว จะสุกแล้ว ป๊าด มีหยังก็ฮ้อนกระโดกกระเดี้ย มันเป็นเฮาอยู่ที่แจ้งๆ บ่ มีเนี่ย บ่เห็นเนาะ ได้หยังแน่มื้อนี้
หลายอยู่มื้อนี้
ได้หน่อไม้ ได้บักนาว ได้ดอกกระเจียว ได้บักมี่
เหมือนไปตลาดมาเลยนะ <laughs> ของเต็มตะกร้าเลย เหมือนไปตลาดมาเลย
ตลาดธรรมชาติ
เข้าป่าซื่อๆ ดิ
โอ้ย แต่ที่แน่ๆ ค่ะ
ครับ ฮ้อน ฮ้อน
หัวใจสาวติ๊กเนี่ยเต้นบ่เป็นจังหวะเลย
ไผ
ฮ้อนมาก
มันฮ้อน อันนี้ก็สิพากันเมือก่อนเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไป